กราบสบายดี ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมบ้านนาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เฮากะมาอยู่ที่ป่าอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะสิขึ้นไปนาเทิงเนาะ เพราะว่านาเฮาดำแล้วแล้วเด้พี่น้อง เหลืออีกแล้วละพันหนึ่ง เหลืออีกพันหนึ่งอยู่ฟากห้วยพุ้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากะสิลงไปนาเทิง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าอยู่ไฮ่อยู่นานี่เนาะ เขาเฮ็ดจั่งใด เขาปลูกหยังกินแน่เนาะ เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งว่าเขาใช้ชีวิตกัน ใช้ชีวิตกินอยู่กันแนวใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮานำแน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย ไปกันเลย โอเคเนาะพี่น้อง นี่ก็คือนาที่น้องเพิ่นดำผงเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ฝนได้ตกมาใส่เนาะ ก็มีน้ำกำลังเขียวงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังผงอยู่เด้พี่น้อง ขนาดฝนตกดูบัดนี้ยังบ่มีน้ำอยู่ บ่อนมีบ่อนบ่เนาะ นาสาวใหม่ นี่เนาะพี่น้อง ของปลูก มันปลูกไว้ข้าวโพด อันนี้ยังบ่หลายเนาะ ตัวนี้น้อยหนึ่ง ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกถั่วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้เอาเลยนี่ เพิ่นยังลำอยู่นี่ เนี่ย ยังพากันดำอยู่ อยู่บ้านเป็นชาวนาก็ต้องซี้เนาะพี่น้องเนาะ เงินทองบ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังดี แต่ก็มีความสุข บ่มีเงินทองก็ยังมีปลูกผัก ปลูก ว่าจะเป็นพวกข้าวโพด พวกผัก พวกไอ้มันสำปะหลงสำปะหลังเนาะ ก็ได้ปลูกไว้ ก็พอได้กินเนาะพี่น้อง เงินอาจสิบ่มี แต่ก็ว่ามีความสุขอยู่แบบนี้เนาะ <laughs> อันนี้เนาะ มันปลูกบวบ มีพวกปลูกบวบไว้แล้วก็มีข้าวโพด นี่เป็นฝักแล้วพี่น้อง ปลูกหลายอย่างนี่ อันนี้ก็มีหลายอย่าง มีพวกผักหยังหลายอย่างอยู่ ฝนตกพอจะได้เทื่อก็ยังบ่มีน้ำ ลำโพงคือเก่า นี่มันปลูกข้าวโพด โพดนี่หลายดิ มันปลูกหลายเลยนี่ ปลูกข้าวโพดแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะพี่น้อง แล้วก็มีพวกผักบุ้งพวกหยังเนาะ ผักกะพงผักกะเพรามีหมดเนาะ ปลูกไว้ตามกระโพนเนี่ย ขุดกระโพนลงมาแล้วก็ปลูกเนาะ ปลูกเลยเว้ย พี่น้อง พี่น้อง ขนาดฝนตกเป็นเท่าใดรอบเนาะ นาเพิ่นยังบ่มีน้ำอยู่พี่น้อง เหลือจักไฮ่นี่ สบาย ดำนาแบบบ่ต้องมีขี้ตมเปื้อนเลยพี่น้องเอ้ย สบายเนาะ เจ้าเฮ็ดนาบ่เปื้อนมือเปื้อนตีน <laughs> นาก็มีแต่กกไม้เนาะพี่น้อง เพราะว่านาซาวใหม่ ไถแล้วก็ซ้ำสิขุด
กินเมื่อไหร่วันเนาะ
โอ้ กูยังบ่ได้กิน กินก่อนเลย
กูได้บ่ได้กินเพราะอะไร เมียลองไปดูบ่
ได้ก็บอกเฮ้ย ไผอยากได้ลูกเขยเธอก็มานี่เด้อ
ดูขนาดเลยนี่ ขุดอยู่บ่เซามือพี่น้อง บ่ขุดก็บ่ได้ดำเนาะ ไถบ่ถึง รถเข้าบ่ฮอด มีแต่กระโพด มีแต่ต้นไม้ มีแต่กระตอ เต็มอยู่
ปลูกข้าว
ปลูกข้าว แค่นี้แต่ว่าฝนพรมให้ เขาซั่นก็บ่ได้กินเนาะนี่ ตายเรียบ สองโมงหนึ่งได้ว่าสิบ่รอดเนาะ ฝนตกมาให้ใส่ ฝนตกมาให้ฟื้นขึ้นมาอีกเทื่อนึง ว่าซั่นตายเบิด แนวสิพาเขาไปเบิ่งเถียงเนาะพี่น้อง อันนี้เฮือนเพิ่นเนาะ เฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือน้ำอยู่ดีเนาะ เป็ดก็มีพี่น้อง วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะ ปลูกพืชผักไว้ถ้ากินเอง อยู่เถียงเฮาก็มีเนาะแต่ก็บ่หลายเนาะ อันนี้ก็ปลูกเขือพริก พอแล้วปลูกไว้เนาะ เต็มอยู่ กำลังเป็นหมากเลยพี่น้อง เครือหน่อย
ใช่คือ
เฮาก็เป็นหมากเนาะ โอ้พริกกำลังเปลี่ยน
เล็กน้อยใหญ่
หมากใหญ่กำลังปรุงหลอกนะ กำลังงาม
ยังน้อยใหญ่เลย
ของปลูกพวกผักหอมผักหยังมีเบิดเนาะพี่น้อง
ผักเผ็ดตัว
อันนั้นเอิ้นผักหยังครับ
จัก
อิหยังคือบ่อยากผัก ผักหยัง
เขาจัก แต่ผักแผ่วกับมัน
อันนั้นนี่นะ
เนี่ย
ใส่ผักแผ่วจ้ะ
มันได้ผักแผ่ว
บอกไปเลยโอ้เออนี่ผักแผ่ว แม่นบ่มัน
แต่ในก็สั่ง
นี่พริกกำลังเป็นหมากลายเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ผักตีนเป็ดเนี่ย นี่ผักตีนเป็ดเนี่ย
แต่ในผักกินกับหน่อไม้
เออกินกับนกแกงหน่อไม้ นี่พี่ ปลูกขยายออกมาเลยเนาะ หอมบัวก็กำลัง ซุ่มนี่แยกออกมาปลูกกันนี่
แต่ว่าก็แง่ นี่สีเขียว
สิคงสิไข่มีครบเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี